ตลอดทั้งคืนนะคะทีมกู้ภัยเขตเมืองขนาดกลางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเครื่องสแกนสัญญาณชีพมาค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์อุโมงค์ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนถล่มบริเวณสถานีคลองขนานจิกตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทำให้หัวหน้าคนงานชาวจีนคนงานชาวจีนและชาวพม่ารวม3คนติดอยู่ด้านในตั้งแต่คืนวันที่ 25 สิงหาคมจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมค่ะ สำหรับทีมชุดกู้ภัยที่มาปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้นะคะเป็นทีมกู้ภัยในซากอาคารและเพิ่งเคยมาทำงานค้นหาผู้สูญหายในอุโมงค์ถล่มครั้งแรกทำให้ต้องวางแผนการทำงานกับทีมวิศวกรอย่างรัดกุมเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดซ้ำซ้อนเพราะด้านในยังมีดินร่วงหล่นลงมาต่อเนื่องค่ะ
ก็คือกลัวมันจะดินมันจะพังซ้ำลงมาอีกทีนึงครับเราไม่แน่ใจว่าความแน่นของดินมันจะขนาดไหนครับ มันก็ต่างค่อนข้างมากเพราะว่าในส่วนมากที่ทำก็จะเป็นหัวอาคารถล่มแต่ว่าเนี่ยอุโมงค์ถล่มมันเพิ่งเป็นน่าจะเป็นเคสแรกครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการค้นหาผู้สูญหายในครั้งนี้นะคะก็จะมีกล้องสแกนวัตถุ airline รวมถึงเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพจรค่ะซึ่งมีรัศมีตรวจจับสัญญาณในระยะ 30 เมตรโดยหลังจากประชุมวางแผนนะคะเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องตรวจสัญญาณชีพจรเข้าไปในอุโมงค์บริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อค้นหานะคะก่อนจะพบสัญญาณชีพของทั้ง3คนค่ะโดย2คนแรกอยู่ใกล้กันห่างจากจุดดินถล่มลึกเข้าไป2เมตรส่วนอีก1คนอยู่ห่างออกไป7เมตรนะคะซึ่งเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพค่ะจะทำงานตรวจจับคลื่นความร้อนของสิ่งมีชีวิตและก็สัญญาณชีพจรนะคะสำหรับแผนปฏิบัติการหลังพบจุดที่ทั้ง3คนอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่ได้พยายามนำท่อขนาดใหญ่ความกว้าง1เมตร20เซนติเมตรสอดเข้าไปด้านในเพื่อดันดินเข้าไปหาจุดที่ผู้สูญหายอยู่แต่เนื่องจากยังมีเศษหินและดินร่วงหล่นลงมาต่อเนื่องนะคะทำให้พิกัดเปลี่ยนค่ะจนทำให้ถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงตัวผู้สูญหายได้ค่ะ
ก็หลังจากที่เราอัดท่ออากาศเข้าไปแล้วก็จะอัด ตัว ท่อกู้ภัยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ถึงที่เกิดเหตุแล้วก็จะมุดเข้าไปดูหรือว่าถ้าข้างในยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงก็จะให้ข้างในเนี่ยมุดออกมาข้างนอกแล้วก็ได้รับการประสานนะครับจากทางท่านผู้ว่ารวมทั้งถึงหน่วยกู้ภัยกู้ชีพต่างๆก็เตรียมความพร้อมไปที่ ข้างหน้าอุโมงค์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการดูแลผู้ประสบภัยที่อยู่กับข้างในนะครับ เราจะตั้งคณะกรรมการนะครับในการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับรวมทั้งถึง ดูสัญญานะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการเรื่องของความปลอดภัยและเรื่องของค่าปรับต่างๆนะครับกับทางผู้รับเหมานะครับอย่างเต็มที่
ค่ะส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะในส่วนของชุดกู้ภัยค่ะได้มีการระดมอุปกรณ์ในการค้นหารวมถึงนำสุนัขดมกลิ่นเคนายเข้าร่วมปฏิบัติการนะคะโดยการทำงานค่ะจะยังคงใช้ทีมชุดกู้ภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหลักทำงานร่วมกับวิศวกรและคนงานในพื้นที่โดยห้ามผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านในนะคะ